โรคไข้หวัดสเปนที่แพร่กระจายไปทั่วโลกทำให้ผู้คนกว่า 50 ล้านเสียชีวิต ผลพวงจากสงครามที่ทำให้โรคระบาดนั้นแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ผู้คนทั่วทั้งโลกต่างกังวลเกี่ยวกับโรคระบาดที่อันตรายนี้ แต่สำหรับคนในเมืองนิวออร์ลีนที่กำลังหวาดกลัวเกี่ยวกับโรคระบาดนี้ ยังต้องมีอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้คนในเมืองนี้ต้องคิดว่าควรระแวงอะไรก่อนดี จะเป็นโรคร้ายที่ฆ่าชีวิตผู้คนได้ หรือฆาตกรถือขวานที่อาจจะนำขวานมาเฉาะหัวผู้คนภายในเมืองยามวิกาลซึ่งวิธีในการเอาตัวรอดจากฆาตกรก็คือ การบรรเลงดนตรีแจ๊ส ถ้าฟังดูแล้วมันอาจจะดูเป็นเรื่องตลก แต่จริงๆ แล้วมันไม่ได้ตลกสำหรับบุคคลที่อยู่ในช่วงเวลานั้น และเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่โหดร้ายและทารุณเป็นอย่างมาก ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เราไปรับชมกันได้เลยครับ โดยเหตุการณ์ไทม์ไลน์จะเริ่มขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 ใกล้ที่จะสิ้นสุด หลักๆ เหตุการณ์จะเริ่มขึ้นในเมืองนิวออร์ลีน รัฐลุยเซียนา และอาจจะมีบ้างกับเมืองใกล้ๆ เหตุการณ์อันโหดร้ายที่เกิดขึ้นครั้งแรก เกิดขึ้นในวันที่ 23 พฤษภาคม ปี 1918 ในร้านสะดวกซื้อของเจ้าของร้านที่มีชื่อว่าโจเซฟ แม็กกิโอ และภรรยาของเขาแคทเธอรีน แม็กกิโอ ที่เป็นชาวอิตาลี โดยในวันนี้ก็เป็นวันปกติเหมือนๆกับทุกๆวัน เขาได้ทำการปิดร้านสะดวกซื้อเพื่อที่จะขึ้นไปยังห้องนอนที่อยู่ข้างบนเหนือร้านพร้อมกับภรรยา และหลังจากที่ทั้งสองคนกำลังนอนหลับอยู่นั้น ก็ได้มีบุคคลปริศนา ได้ทำการงัดเข้ามาในร้านของคู่สามีภรรยาอย่างเงียบเชียบ และทำการเดินไปหยิบขวานที่อยู่ในร้าน มุ่งขึ้นไปยังห้องนอนของโจเซฟและแคทเธอรีน และได้ใช้ขวานที่อยู่ในมือทุบไปที่หัวของโจเซฟแม็กกิโอถึงขั้นกะโหลกร้าว และบุคคลปริศนานี้ก็ได้ทำการควักมีดโกนออกมา และทำการปาดไปที่คอของโจเซฟจนเลือดกระเซ็นเต็มห้อง โดยข้อมูลก็ระบุย้ำว่าเขานั้นยังไม่ตายในทันที นอนทรมานดิ้นทุลักทุเลอยู่หลายนาที ก่อนจะสิ้นใจในที่สุด การกระทำนี้ว่าโหดแล้ว แต่ที่โหดไปกว่านั้นเกิดขึ้นกับภรรยาแคทเธอรีนแม็กกิโอ โดยบุคคลปริศนานั้นได้ทำการจามขวานไปที่คอของเธอ จนคอของเธอนั้นเกือบขาด มีเพียงแค่ผิวหนังที่ยึดหัวของเธอไม่ให้หลุดออกจากร่างกาย โดยเหตุการณ์นี้ทำให้ทั้งคู่นั้นเสียชีวิต หลังจากที่เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบในที่เกิดเหตุ ก็ได้พบเข้ากับเสื้อที่เปื้อนเลือด คาดว่าฆาตกรน่าจะทิ้งเอาไว้ และสวมเสื้อของเหยื่อที่สะอาดไร้คราบเลือดหนีออกไป และด้วยในช่วงนั้นการตรวจลายนิ้วมือหรือการตรวจ DNA จากคราบเลือดยังไม่สามารถทำได้ณเวลานั้นด้วยเทคโนโลยีที่ยังไม่ทันสมัย และเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ฆาตกรรมชิงทรัพย์ เพราะทรัพย์สินทุกอย่างอยู่ครบถ้วน นี่คงเป็นการจงใจเข้ามาเพื่อที่จะฆาตกรรม และผู้ต้องสงสัยที่อาจจะเป็นฆาตกรก็คือน้องชายโจเซฟ เพราะคนที่พบศพคนแรกแล้วโทรแจ้งตำรวจก็คือน้องชายของเหยื่อ โดยตำรวจได้พบเข้ากับมีดโกน ที่หล่นอยู่ในสวนของเพื่อนบ้าน คาดว่าฆาตกรอาจจะทำการโยนทิ้งหลังจากการฆาตกรรมเสร็จ โดยมีดโกนนั้นเป็นของน้องชายของโจเซฟ นี่จึงทำให้ตำรวจสันนิษฐานว่าฆาตกรอาจจะเป็นน้องชายของโจเซฟ และนี่คงจะเป็นการฆาตกรรมของคนในครอบครัว จึงได้ทำการสอบปากคำน้องชายคนตายอย่างหนัก รวมถึงกว่าจับกุมผู้ต้องสงสัยรายอื่นๆ ที่อาจจะเป็นส่วนสมรู้ร่วมคิด แต่หลักฐานก็ไม่อาจมากพอที่จะเอาผิดน้องชายโจเซฟได้ กับแค่มีดโกนที่อาจจะอยู่ในบ้านของโจเซฟอยู่แล้วหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้ และเทคโนโลยีต่างๆ ก็ไม่ดีพอที่จะหาหลักฐานใดๆได้เลย และอีกอย่างที่ตำรวจพบก็จะเป็นคำที่ถูกเขียนจากชอล์กอยู่บริเวณทางเท้าใกล้บริเวณที่เกิดเหตุ โดยจะมีประโยคที่บอกว่านางแม็กกิโอจะมีสภาพเหมือนนางโทเนีย ซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นก็ได้ทำการควานหาข้อมูลของคนที่มีชื่อว่านางโทเนีย ซึ่งข้อมูลที่ได้คือ เธอคนนี้ถูกฆาตกรรมเมื่อหลายปีก่อน โดยเธอถูกฆ่าด้วยขวาน และเธอก็เป็นคนที่มีเชื้อสายอิตาลี และเธอก็เป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้ออีกด้วย นี่มันจะเป๊ะอะไรขนาดนี้ หลังจากเกิดเหตุฆาตกรรมอันโหดร้าย ผู้คนก็ได้ขนานนามหรือตั้งฉายาให้ฆาตกรว่า The Axeman of New Orleans โดยฆาตกรปริศนาคนนี้ ผมจะขอเรียกว่ามนุษย์ขวานก็แล้วกันนะครับ ระยะเวลาผ่านไปแค่เดือนเศษๆเท่านั้น ในวันที่ 27 มิถุนายน เหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันก็ได้เกิดขึ้น ร้านสะดวกซื้อที่เจ้าของเป็นชาวอิตาลี มีนามว่าหลุยส์เบซูเมอร์ และแฮร์เรียตแอนนาโลเขาเป็นนายหญิงของหลุยส์เบซูเมอร์ ซึ่งในตอนเช้าร้านสะดวกซื้อของทั้งคู่ที่ควรจะเปิดตามปกติ และไม่มีการแจ้งเรื่องปิดร้านใดๆ จึงมีคนเอะใจและรู้สึกแปลกๆ และแล้วสิ่งที่เจอภายในร้านก็คือหลุยส์เบซูเมอร์กำลังนอนจมกองเลือด ซึ่งลักษณะถูกฟาดด้วยขวานเหนือขมับด้านขวา และแฮร์เรียตแอนนาโลถูกฟันเข้าที่หูซ้าย แต่ทั้งคู่นั้นก็ยังมีลมหายใจและรอดชีวิตออกมาได้ จากการโดนทำร้าย โดยใบหน้าของแอเรียตแอนนาโลซึ่งโดนขวานฟันเข้าที่หูถึงขั้นใบหน้าเป็นอัมพาตไปครึ่งซีก แต่หลังจากที่แอนเลียตแอนนาโลได้เข้ารับการผ่าตัด แต่ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตเธอไว้ได้ 2 วันต่อมาเธอก็ได้เสียชีวิต แต่ก่อนที่เธอจะเสียชีวิต เธอได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่า เธอสงสัยว่าคนที่ทำร้ายเธอก็คือสามีของเธอเอง แต่ที่เธอต้องบอกว่าสงสัยคงเป็นเพราะหัวของเธอนั้นได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัส อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอจำคืนเกิดเหตุไม่ค่อยได้ และสุดท้ายหลุยส์เบซูเมอร์ก็ถูกตัดสินจำคุก 9 เดือน และหลายคนก็เชื่อว่านี่เป็นเพียงการทะเลาะกันอย่างรุนแรงของสองคนนี้ ไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ขวานแต่อย่างใด แต่เหตุการณ์มันช่างคล้ายคลึงกันซะเหลือเกิน แต่ก็ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นสามีของเธอจริง ๆ หรือเป็นฝีมือของแอ็กแมนหรือมนุษย์ขวานกันแน่ และเหตุการณ์บุกเข้าทำร้ายผู้คน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้อ หรือจะเป็นบุคคลที่มีเชื้อสายอิตาลี ก็ได้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โหดร้ายถึงขั้น บุกเข้ามาทำร้ายผู้หญิงที่ตั้งครรภ์อุ้มท้อง 8 เดือน โดยเธอมีชื่อว่านางเอ็ดเวิร์ดชไนเดอร์ เธอถูกทุบตีที่ใบหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนใบหน้าและศีรษะได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัส ถึงขั้นศีรษะนั้นเปิด จนฆาตกรคิดว่าเธอนั้นตายไปแล้ว แต่เธอก็ยังมีชีวิตรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ โดยสามีของเธอเป็นคนมาพบ หลังจากกลับจากที่ทำงานเวลาเที่ยงคืน และ2วันต่อมาเธอได้คลอดลูก ลูกของเธอนั้นมีร่างกายทุกอย่างปกติ ไม่ได้รับผลกระทบจากสิ่งที่เกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งได้ทำการฆาตกรรมเด็กวัย2 ขวบ โดยการไปที่คอ ขาอ้อมกอดของคนเป็นแม่ที่พยายามเพื่อจะปกป้องลูกด้วยชีวิตและร่างกายอย่างสาหัสต่อหน้าคนเป็นพ่อที่กำลังนอนจมกองเลือดอยู่ก่อนแล้ว โดยสามีมีชื่อว่าชาวคอนติมิเกีย เป็นผู้อพยพชาวอิตาลีและเป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้อเช่นเดียวกัน ซึ่งอาศัยอยู่กับโรสภรรยาของเขาและแมรี่ลูกสาววัย2 ขวบ แต่ครั้งนี้เกิดขึ้นในเมืองเกตนาที่อยู่ใกล้ๆกับเมืองนิวออร์ลีน หรือคนแก่อายุ 80 ก็ไม่เว้น เขามีชื่อว่าโจเซฟ ลามาโน โดนทำร้ายร่างกายโดยการเอาขวานฟาดที่ศีรษะจนศีรษะเปิด แต่เขาก็รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้มาได้ แต่เสียชีวิตในอีก2 วันต่อมา และทุกครั้งที่มนุษย์ขวานบุกเข้าทำร้ายผู้คน โดยคาดว่าลงมือทำการหาเหยื่อแบบสุ่ม และทำการบุกเข้าบ้านงัดแผงประตูหน้าต่าง หรือการทำร้ายโดยใช้ขวาน และจะทำการทิ้งขวานที่เปื้อนเลือดเอาไว้ และทุกคดีจะเป็นวิธีการที่คล้ายคลึงกันทั้งหมด หลังจากที่มนุษย์ขวานแห่งนิวออร์ลีนได้ออกมาก่อเหตุอย่างต่อเนื่อง ผู้คนภายในเมืองก็ต้องอยู่กันอย่างหวาดระแวง และแห่กันไปหาซื้อหาหยิบอาวุธของตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะป้องกันตัว ถึงขั้นในยามวิกาลจะมีการแบ่งสรรเวลาในการเฝ้าระวังภัย เรียกได้ว่าในช่วงปี 1918 ถึงปี 1919 เสมือนว่ามนุษย์ขวานได้ทำการครองเมืองนี้ไปแล้ว ผู้คนทั่วทั้งเมืองต่างหันมาถืออาวุธเพื่อที่จะระแวดระวังฆาตกรเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น และเหตุการณ์เขย่าวขวัญผู้คนทั้งเมืองนิวออร์ลีนก็ได้เกิดขึ้น ในวันที่ 14 มีนาคม ปี 1919 จดหมายฉบับหนึ่งได้ถูกส่งมายังสำนักพิมพ์ไทม์พิคายูนและได้ทำการตีพิมพ์กระจายให้คนทั่วทั้งเมือง โดยในจดหมายได้ระบุประมาณว่า พวกแกจะไม่มีวันจับข้าได้ และจะไม่มีวันได้เห็นข้า เพราะข้านั้นล่องหนได้ ข้าไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นวิญญาณและปีศาจจากขุมนรก ข้าคือสิ่งที่ไอ้พวกนิวออร์ลีนและไอ้ตำรวจหน้าโง่ทั้งหลายเรียกว่ามนุษย์ขวาน โดยคำหลักๆในจดหมายจะเป็นการเยาะเย้ยคำขู่คำด่า แต่สิ่งที่ผู้คนโฟกัสในจดหมาย และทำให้ผู้คนหวาดกลัวกันอย่างหนักก็คือประโยคนี้ ในวันที่ 19 มีนาคม ปี 1919 เวลาเที่ยงคืน 15 นาทีข้าจะเข้ามาในเมืองนิวออร์ลีนและทำการเดินลาดตระเวนไปทั่วเมือง ด้วยความเมตตาของพระเจ้า ข้ามีข้อเสนอเล็กๆน้อยๆให้แก่พวกท่านทุกคน ข้าเป็นคนที่ชอบดนตรีแจ๊สเป็นมากที่สุด และข้าจะสาบานต่อปีศาจทั้งหลาย ว่าทุกคนจะได้รับการละเว้นจากข้า ทุกบ้านที่ทำการบรรเลงดนตรีแจ๊ส และแน่นอนว่าถ้าบ้านไหนข้าไม่ได้ยินเสียงดนตรีแจ๊ส ข้าจะให้ของขวัญเป็นขวานของข้าถึงบ้านของท่าน และบทความส่วนนี้ที่ทำให้ผู้คนทั่วทั้งเมืองตื่นตระหนกและหวาดกลัว คอนเสิร์ตถูกจองจนเต็ม ผับบาร์ทั่วทั้งเมืองที่ทำการบรรเลงดนตรีแจ๊ส ผู้คนแห่กันจองแห่กันแย่งเข้า และคืนนี้เมืองนิวออร์ลีนก็กลายเป็นเมืองที่คึกคักกระหึ่มไปด้วยเสียงดนตรี บ้านทุกหลังทุกสถานที่บรรเลงดนตรีแจ๊สไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยคืนนี้ และแล้วคืนอันน่าหวาดกลัวก็ได้ผ่านพ้นไป โดยในวันต่อมาก็ได้มีรายงานว่า ไม่มีการเกิดเหตุฆาตกรรมใดๆเกิดขึ้นในคืนที่ผ่านมา แต่แล้วหลังจากคำขู่ในคืนนั้น มนุษย์ขวานอยู่ๆก็ได้หายไปอย่างดื้อๆ ไม่มีการเกิดเหตุใดๆ ไม่มีใครโดนบุกบ้านเข้ามาทำร้าย เป็นเวลานานอยู่หลายเดือน จนมาถึงในเดือนสิงหาคมในวันที่ 10 ได้มีเหตุการณ์บุกเข้ามาทำร้าย และเป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้ออีกตามเคย โดยเจ้าของร้านมีชื่อว่าสตีฟโบคลาเป็นผู้ที่โดนทำร้าย เขาอธิบายว่าเขาตื่นมาในยามดึกและพบเห็นร่างคนยืนอยู่เหนือเตียงของเขา เขานั้นโดนขวานฟาดอย่างจังที่ศีรษะ แต่สุดท้ายสตีฟโบคาก็หนีรอดออกมาและขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านได้สำเร็จ แต่เขาก็จำรายละเอียดและการโดนทำร้ายไม่ได้เช่นเดียวกับทุกคนที่โดนทำร้าย และทุกคนก็เชื่อว่าครั้งนี้จะต้องเป็นฝีมือของมนุษย์ขวานอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นขวานที่ใช้ในการทำร้าย หรือจะเป็นการบุกเข้ามาในบ้าน โดยวิธีการงัดประตูหลังบ้านที่คล้ายคลึงกัน และไม่มีทรัพย์สินใดถูกขโมย จนมาถึงในวันที่ 2 กันยายน ชายที่มีชื่อว่าวิลเลียมคาสันได้หนีรอดจากการโดนบุกทำร้ายโดยมนุษย์ขวาน และเขานั้นได้โอกาสชักปืนขึ้นมาทำการสวนกลับไปด้วยลูกปืน จนทำให้ฆาตกรหนีและทิ้งขวานเอาไว้ และในวันต่อมาเพียง1วันเท่านั้น วันที่ 3 กันยายน เด็กสาวที่มีชื่อว่าซาร่าเลามันวัย 19 ปี ที่อยู่บ้านเพียงลำพัง ได้มีเพื่อนบ้านมาพบเธอหมดสติอยู่บนเตียง ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ และได้พบขวานที่เปื้อนเลือดอยู่ในสนามหญ้าที่เกิดเหตุ และมนุษย์ขวานก็ได้หายไปดื้อๆอีกครั้ง เป็นเวลาเกือบๆ2 เดือน จนมาถึงในคืนนี้ที่เป็นคืนสุดท้ายก่อนที่มนุษย์ขวานจะหายไปจากเมืองนี้ตลอดกาล ในวันที่ 27 ตุลาคม ปี 1919 ไมค์เปปิโทน เขาเป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้อ และเขานั้นถูกฆาตกรรม ซึ่งภรรยาของเขาได้ยินเสียงดังมาจากห้องนอน พอเธอขึ้นไปดู ได้พบเขากับชายร่างยักษ์ถือขวาน ที่กำลังวิ่งหนีออกไปจากบ้านเธอ ในห้องนั้นเต็มไปด้วยเลือด ไมค์เปปิโทนถูกฟาดที่ศีรษะจนเสียชีวิต ภรรยาและลูกๆ6คนของเธอที่เห็นฆาตกร แต่ไม่มีใครอธิบายถึงลักษณะของฆาตกรได้เลย และนี่ก็เป็นครั้งสุดท้ายที่มนุษย์ขวานได้ทำการฆาตกรรมผู้คนในเมืองนี้แต่หลังจากที่ฆาตกรได้หายไปจากเมืองนี้ ก็ยังมีรายงานว่าเกิดเหตุฆาตกรรมที่คล้ายคลึงกันนี้ในเมืองใกล้เคียงอื่นๆ และได้หายไปจริงๆในปี 1921 จากทุกคดีจะสังเกตได้ว่ามนุษย์ขวานนั้นตั้งใจเล็งโจมตีที่ศีรษะแทบทุกราย หรือเป็นการเน้นไปยังจุดตาย แต่ก็มีหลายคนที่รอดมาได้ แต่กลับไม่สามารถอธิบายลักษณะหน้าตาของมนุษย์ขวานได้เลย โดยมือขวานได้สังหารผู้คนในเมืองนี้ไปทั้งหมด 6 ราย บาดเจ็บสาหัสอีก 6 ราย ซึ่งแรงจูงใจให้ฆาตกรนั้นลงมือสังหารอย่างโหดร้าย เคยได้มีการสงสัยไปที่มาเฟียที่เป็นชาวอิตาลีเจ้าถิ่นในเมืองนิวออร์ลีนซึ่งเป็นการฆาตกรรมระหว่างแก๊งมาเฟียอิตาลีในเมืองหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นมาเฟียจริงๆ ก็คงใช้ปืนในการสังหารมากกว่าที่จะเอาขวานไปไล่ฟาด และอีกอย่างคือมาเฟียไม่เคยทำร้ายผู้หญิงและเด็ก โดยในเวลาต่อมานักประวัติศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องฆาตกรต่อเนื่องได้ออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับ Axeman หรือมนุษย์ขวาน ว่าจะต้องมีปมอะไรสักอย่างกับคนอิตาลีหรือคนอเมริกันเชื้อสายอิตาลีอาจจะเคยเข้าย่องเบาในร้านสะดวกซื้อและถูกจับได้ หรืออาจจะเป็นเพราะการที่ชาวอิตาลีอพยพมาจากเมืองซิซิลีในประเทศอิตาลีที่ได้เข้ามาในเมืองนิวออร์ลีนกันเป็นจำนวนมาก สร้างความยากลำบากให้เจ้าถิ่น ซึ่งได้มีการระบุว่าคนภายในเมืองนิวออร์ลีนส่วนใหญ่เป็นชาวอิตาลีที่อพยพมา และโดยเฉพาะกับคนขาวเจ้าถิ่น ซึ่งชาวอิตาลีจะแตกต่างกับคนผิวสี ที่ในตอนนั้นยังมีเรื่องการเหยียดผิวกันอยู่ ชาวอิตาลีนั้นก็ไม่ใช่คนผิวสี แต่ถ้าจะให้นับว่าเป็นคนขาวก็ยากที่จะยอมรับ เพราะปกติในเวลานั้นคนผิวสีจะถูกห้ามไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับคนผิวขาว แต่แรงงานชาวอิตาลีก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกับคนผิวสีหรือคนเอเชีย ซึ่งในรัฐลุยเซียนานั้นเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ นี่จึงอาจจะสร้างความเกลียดชังให้กับคนผิวขาวเป็นอย่างมาก ซึ่งได้กลายเป็นการเกิดการเหยียดชาวอิตาลีไปด้วย แต่ด้วยความที่ชาวอิตาลีไม่ใช่คนผิวสีหรือคนเอเชีย จึงได้อาศัยช่องโหว่ในสังคมทำอะไรทุกอย่างที่แทบจะเทียบเท่าคนผิวขาวได้เลย และส่วนใหญ่ก็ได้ทำการสะสมทุนและเปิดร้านสะดวกซื้อกันจนเต็มเมือง และนี่อาจจะเป็นการคาดการณ์ได้ว่าฆาตกรอาจจะเป็นคนขาว จึงได้ทำการเก็บความเกลียดชังความโกรธแค้นของคนผิวขาวทั่วทั้งเมือง และทำการสุ่มฆาตกรรมชาวอิตาลีที่เปิดร้านสะดวกซื้อขึ้นภายในเมือง แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงการคาดเดาถึงความน่าจะเป็นเท่านั้น ไม่มีหลักฐานใดๆ ที่บ่งบอกถึงเจตนาจริงๆของฆาตกรในการก่อเหตุทั้งหมดนี้ และจดหมายขู่ที่ถูกส่งมานี้เป็นของมนุษย์ขวานจริง ๆ หรือไม่ โจเซฟ จอห์น ดาวิลล่า นักดนตรีแจ๊สของเมืองนิวออร์ลีนในยุคแรก ๆ เขาได้ทำการแต่งเพลง The Axeman Jazz ในคืนที่มีการข่มขู่จากมนุษย์ขวาน และหนึ่งวันผ่านไปในวันที่ 20 มีนาคม The Times Picayune ได้ทำการตีพิมพ์การ์ตูนที่ในรูปมีการบรรยายถึงบรรยากาศเหตุการณ์ในคืนที่ผ่านมา คือครอบครัวหนึ่งที่เล่นดนตรีแจ๊สอย่างเมามันในขณะที่เฝ้าประตูอยู่ด้วยความหวาดกลัว และมีคำเขียนดนตรีแจ๊สของโจเซฟ จอห์น ดาวิลล่าที่เป็นชื่อดนตรีแจ๊สที่ถูกแต่ง หรือทั้งหมดนี้จะเป็นการโปรโมทกันแน่ ถ้านี่เป็นการโปรโมทคงเป็นการโปรโมทที่โหดร้ายสุดๆ และจากคำในจดหมายคาดว่ามนุษย์ขวานไม่น่าสามารถที่จะเขียนจดหมายฉบับนี้ได้ เพราะว่าฆาตกรคนนี้น่าจะเป็นคนชนชั้นแรงงาน ไม่น่าจะมีการศึกษาพอในการเขียนจดหมายส่งไปยังสำนักพิมพ์ได้ และทุกครั้งเจ้าหน้าที่ที่พยายามหาหลักฐานที่บ่งชี้ตัวคนร้ายมนุษย์ขวาน แต่ก็ไม่สามารถจะจับตัวหรือบ่งบอกว่าใครคือมนุษย์ขวานได้เลย คดีเกี่ยวกับมนุษย์ขวานนี้เป็นความอัปยศของตำรวจในสมัยนั้นสุดๆ ผู้คนไม่สามารถพึ่งพาตำรวจได้ ต้องหันมาพึ่งพาตัวเอง จนถึงในปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีผู้ใดที่รู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของมนุษย์ขวานแห่งนิวออร์ลีนได้เลยแม้แต่คนเดียว